วันนี้พามาดูปลาที่มีอาการป่วยด้วยอาการ sleep แบบนี้นะครับ จะเป็นอาการหลับๆตื่นๆ เวลาเราไปสะกิดมันทีเนี่ยมันก็จะว่ายเป็นปกติแล้วสักพักหนึ่งก็จะกลับลงไปนอนใหม่ อาการแบบนี้คืออาการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับทำให้ระบบประสาทเนี่ยสูญเสียการควบคุมสำหรับการรักษาเจ้าปลาตัวนี้ก็คือจะใช้เป็นยาฉีด A+ นะครับร่วมกับยาแช่ ACP สำหรับยาฉีด A+ จะฉีดวันเว้นวันจนครบ 3 ครั้ง ส่วนตัวยาแช่ ACP เนี่ยก็จะแช่วันที่ 1 3 6 นะครับ ระหว่างทำการรักษาก็คือจะอดอาหารแล้วก็ถ่ายน้ำ 20% ทุกวัน จะไม่ได้แยกออกมารักษานะก็จะคือจะปล่อยให้อยู่ในตู้รวมกับไอ้พวกนี้เลย วันที่ 2 ของการรักษาปลาดูดีขึ้น เริ่มว่ายตั้งตรงได้นิดนึง สักพักหนึ่งไม่เกิน 5 นาทีเดี๋ยวก็จะลงไปนอนใหม่ แต่ดูแล้ว active กว่าวันแรกนะ ก็คือวันแรกเนี่ยแทบจะไม่ว่ายขึ้นเลย อันนี้ยังพอว่ายขึ้นแล้วก็ลงมานอน แต่วันนี้จะไม่มีการฉีดยา A+ กับแช่ ACP จะถ่ายน้ำ 20% อย่างเดียว วันที่ 3 ของการรักษา วันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ อยู่ดีๆปลาก็เริ่มกลับมาว่ายได้เกือบปกติประมาณ 70-80% เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะทำการฉีดตัวยา A+ ถึงแม้ว่าปลาจะดูดีขึ้น แต่เราก็ต้องใช้ตัวยาให้ครบโดส โดยเฉพาะยาฉีด A+ เนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะ ก็ต้องใช้จนครบ 3 ครั้ง ฉีดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ 20% แล้วแช่ ACP เหมือนเดิม แล้วก็จะข้ามไปฉีดอีกทีก็คือวันที่ 5 ของการรักษา จะใส่ ACP วันนั้นด้วยก็ได้ หรือจะใส่ ACP วันที่ 6 ก็ได้ ACP เนี่ยจะใส่ 2 วันครั้ง หรือจะใส่เป็นแบบ 1 3 6 9 12 แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา